สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนทอยืนยันซื้อเครื่องบิน สี่พันห้าร้อย ล้านโปร่งใส เป็นประโยชน์สูงสุดของชาติพลอากาศเอกพงษ์สวัสดิ์จันทสาร ในฐานะประธานคณะกรรมการจัดหาและผู้ทรงคุณวุฒิของกองทัพอากาศ ยืนยันสั่งซื้อเครื่องบิน สี่พันห้าร้อย ล้านคุ้มค่าโปร่งใสเป็นประโยชน์สูงสุดของชาติ จากกรณีกองทัพอากาศได้ทำการซื้อเครื่องบินโจมตีแบบรุ่นเบา เอ ที หก จากประเทศสหรัฐอเมริกาจำนวน แปด ลำ โดยยอมรับว่าได้จัดหาเครื่องบินพร้อมอุปกรณ์อะไหล่ระบบสนับสนุนการฝึกอบรม และอุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็น เพื่อทดแทนเครื่องบินแบบ แอล สามสิบเก้า ซึ่งมีอายุการใช้งานนานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว และปลดประจำการแล้ว รองรับภารกิจการโจมตีทางอากาศ การค้นหาและช่วยชีวิตในพื้นที่การรบ รวมถึงบูรณาการความร่วมมือในการสนับสนุนการป้องกันประเทศ และรักษาผลประโยชน์แห่งชาติกับหน่วยงานอื่น วงเงินงบประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านบาท โดยวงเงินงบประมาณอาจจะมีความผันผวนตามอัตราแลกเปลี่ยนเงิน หากอ้างอิงตามอัตราแลกเปลี่ยนเงินในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา เป็นเงิน สี่พันหกร้อยแปดสิบแปดล้านสองแสนหกหมื่นห้าร้อยยี่สิบสอง บาท ซึ่งเป็นโครงการผูกพันงบประมาณ ห้า ปีระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางทอได้ชี้แจงหลังจากเว็บไซต์ Flight Global ซึ่งรายงานความเคลื่อนไหวในอุตสาหกรรมการบินโลก เปิดเผยเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา กองทัพอากาศของไทยได้บรรลุข้อตกลง กับบริษัท Textron Aviation Defense จำกัด ผู้ผลิตเครื่องบินจากรัฐแคนซัสของสหรัฐ ในการเซ็นสัญญาซื้อขายเครื่องบินจู่โจมขนาดเล็กรุ่น Beechcraft เอ ที ซิก Wolverine จำนวน แปด ลำ ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ในรายงานดังกล่าวระบุว่ากองทัพอากาศไทยถือเป็นลูกค้าต่างชาติรายแรกที่เซ็นสัญญาซื้อขายเครื่องบินรุ่นดังกล่าวกับบริษัทอเมริกันรายนี้ และล่าสุดพลอากาศเอกพงษ์สวัสดิ์จันทสารท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ